คุณผู้ชมครับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ครับเป็นอีกอุตสาหกรรมหนึ่งในพื้นที่ที่จะซอยกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับและก็เป็นการยกระดับนะครับเรื่องของการออกแบบอาคาร และก็การควบคุมนะครับงบประมาณในการก่อสร้างบ้านของแต่ละพื้นที่นั่นเองนะครับที่จังหวัดอุบลราชธานีครับมีการจัดกิจกรรมนะครับพบปะสร้างความร่วมมือสร้างโอกาสกับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะครับและพัฒนาผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์ในพื้นที่ครับ ที่อุบลฮอลล์ชั้น 2 เซ็นทรัลพลาซาอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับ บริษัทอุบลนายูจำกัดได้มีการจัดพิธีเปิดงานอุบล Property Summit 2023 ครับ งานสัมมนาเพื่อคนสร้างบ้านขึ้น โดยมีนายสุภกรบุญสิงห์ประธานบริษัท อุบลนายูจำกัด รวมด้วยนางสาวยอดซอย ปันณสมบูรณ์ ผู้จัดการทั่วไปศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาอุบลราชธานี นายมงคลจุลทัศน์ประธานหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานี นายอดุลนินเปรม ประธานกิตติมศักดิ์สภาอุตสาหกรรมจังหวัดอุบลราชธานี และผู้ประกอบการกิจการอสังหาริมทรัพย์กว่า 120 กิจการเข้าร่วมในงานครับสำหรับงานนี้ครับจัดขึ้นโดยบริษัทอุบลนายูจำกัด ซึ่งเป็นผู้จัดทำเว็บไซต์อุบลนายู www.nayu.com/ubon เพื่อเป็นการพัฒนาผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์ในจังหวัดอุบลราชธานี ให้เติบโตและพัฒนาสู่ความยั่งยืนก้าวผ่านวิกฤตทางเศรษฐกิจที่กำลังร้อนแรงในปัจจุบัน สร้างโอกาสกับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งงานนี้ครับเพิ่นมี guest speaker หรือคนดังในแวดวงอุตสาหกรรมนะครับ การก่อสร้างอสังหาริมทรัพย์ต่างๆนะครับ อย่างเช่นผู้ประกอบการเจ้าของโครงการ กลุ่มบริษัทรับสร้างบ้าน ผู้ออกแบบสถาปนิก นักลงทุน และนายห้างอสังหาริมทรัพย์กว่า 300 คนร่วมในงาน และยังมีกลุ่มผู้ผลิตนวัตกรรม ทางการก่อสร้างจากทั่วประเทศได้มาพบปะสร้างความร่วมมือกัน เพื่อที่จะซอยกันในการผลักดันและเพิ่มผู้ความรู้จากวิทยากรระดับประเทศ ที่มีความรู้ด้านการตลาดออนไลน์ ที่ซอยการผลักดันวงการอสังหาริมทรัพย์ของจังหวัดอุบลราชธานี ทั้งนี้ครับอุบลนายูคือสตาร์ทอัพด้านอสังหาริมทรัพย์ ที่มีการรวบรวมข้อมูล ความเคลื่อนไหวของวงการอสังหาริมทรัพย์ ทั้งบ้านใหม่โครงการจัดสรร บริษัทออกแบบสร้างบ้าน บ้านที่ดินมือสองรวมถึงบ้านเช่าและก็หอพัก ได้เปิดโอกาสพื้นที่ครับให้โครงการต่างๆนะครับนายนานะครับได้มาลงข้อมูลด้านอสังหา เพื่อส่งต่อให้ผู้ที่สนใจที่กำลังมองหาที่อยู่อาศัยนั่นเองต้องบอกว่าเรื่องของอสังหาริมทรัพย์แต่ว่าเปลี่ยนไปตามเทรนด์ตามสมัย
ค่ะ
บางคนบอกว่าอยากได้บ้านในแบบนี้แนวนี้บางเทื่อหาสถาปนิกในการออกแบบหายาก
ค่ะ
และเธอบอกว่าไม่มั่นใจว่าออกแบบไปแล้วเนี่ยสามารถสร้างได้บ่จังใดก็เป็นวงการหนึ่งเป็นอุตสาหกรรมหนึ่งที่มีการรวบรวมทั้งนวัตกรรมเทคโนโลยีนะครับผู้เชี่ยวชาญในด้านอสังหาริมทรัพย์มาร่วมกันในงานนี้ครับ